ดวงชะตานะคะ ประจำวันนี้นะคะ และคำทำนายจากไพ่ Jitdermtae คุณนะคะ ได้รับข้อความว่า ผลลัพธ์ค่ะ นั่นหมายถึงว่าเรื่องของการงานหรือการกระทำวันนี้จะมีทิศทางที่ดีนะคะ อะไรก็ตามที่คุณติดต่อได้พูดคุยหรือเจรจาหรือประสานงานไว้ก่อนหน้านี้ วันนี้จะมีข่าวดีมาถึงจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น จะมีผลลัพธ์ที่ดีอะไรบางอย่างที่รอคอยที่ปรารถนาเตรียมพร้อมรับฟังข่าวดีนะคะ การเงินก็เช่นกันค่ะ จะมีช่องทางรายรับรายได้อะไรใหม่ๆเกิดขึ้น หรือเป็นรายได้เสริมเพิ่มเติม หรือเป็นการเงินที่คุณติดต่อได้พูดคุยเจรจาไว้ก่อนหน้านี้ประสานงานไว้ก่อนหน้านี้ วันนี้ก็จะเกิดผลลัพธ์ได้ด้วยว่ามีโชคด้านการเงิน มีโชคด้านการงานค่ะ ความรักคนมีคู่ช่วงเวลานี้นะคะ เป็นการเติมเต็มความสุขซึ่งกันและกัน support ห่วงใยสนับสนุนซึ่งกันและกันที่ทางความรักเติบโตมั่นคง หรือเข้าใจกันมากขึ้นกว่าที่ผ่านมาค่ะ คนโสดพบใครบางคนชัดเจนนะคะ ในเรื่องการแสดงออกห่วงใยใส่ใจคุณอาจจะเป็นรักต่างชาติ รักต่างวัยนะคะ เกิดขึ้นได้ในช่วงวันนี้ค่ะ